ได้เห็นสไลด์ของทาง Mission to the Moon แล้วนะครับ เรื่องของโอกาสของ MATAVERSE แต่ทุกท่านรู้อะไรไหมครับว่า MATAVERSE เนี่ยบางคนบอกว่ามันคือเรื่องของอนาคต แต่ถ้าเกิดให้ผมตอบคำถามให้clear cut ตรงประเด็นเลย มันคือเรื่องของปัจจุบันครับ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้อีกซีกโลกหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วครับ แต่สิ่งที่เรากำลังไม่รู้มันอาจจะโดนปิดกั้นเรื่องของภาษา แต่รู้อะไรไหมครับว่า MATAVERSE ในวงการการเงิน การธนาคาร อย่างเช่น Digital Currency นั่นก็คือเงินโลกเสมือนที่กำลังเกิดขึ้น ถ้าวันนี้ทุกท่านได้ดูข่าวเนาะมีเรื่องของการเงินการธนาคารไม่ได้มีแค่ตลาดหุ้นอีกต่อไป แต่เรากำลังพูดถึง digital currency แล้วก็ส่งผลกับโลกปัจจุบันแล้วด้วยนะครับมีอะไรอีก มีอุตสาหกรรม gaming มีอุตสาหกรรมการส่งออก แล้วก็ล่าสุดที่ทุกท่านเจอครับคือว่าพอโควิดเนี่ยมันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ รู้ไหมครับว่าโควิดเนี่ยเป็นทั้งผลกระทบในเชิงบวกแล้วก็ทางลบ เชิงบวกก็คือว่ามันคือตัวเร่งปฏิกิริยาของโลก MATAVERSE ให้เกิดขึ้นไวขึ้น แล้วเราผลักทุกคนเนี่ยฮะเข้าสู่ยุคออนไลน์ แล้วเราก็ไม่ได้มาบอกอยู่แล้วว่าการค้าการขายออนไลน์ดีแค่ไหน แต่ว่าสิ่งที่ผมผมจะสื่อสารคือว่าหลังจากนี้เราไม่ได้พูดถึง next normal แต่ now normal แล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าสิ่งที่มันส่งผลกระทบกับโลกปัจจุบัน cross กับโลก MATAVERSE ทันที ทั้งการเงินการธนาคารตลาดหุ้น และแน่นอนฮะว่าสั้นๆ ง่ายๆก็คือว่าที่ใดมีคนที่ใดมีกิจกรรม ที่นั่นมีโอกาสทางธุรกิจ และนี่คือโลกของ MATAVERSE ง่ายๆครับคำจับความที่ใดมีคน ที่ใดมีโอกาสที่นั่นมีเศรษฐกิจครับ
เนี่ยเชื่อฉันอย่าง
กำลังกำลังมองว่า กำลังมองว่ามันเป็นโอกาสก็จริง
ไม่ ฉันอะกำลังมองว่าเชื่อฉันอย่างถามคำเดียวแล้วเขาตอบครอบคลุมคุกจักรวาล MATAVERSE เลย
คือกำลังมองว่ามันเป็นโอกาสก็จริง แต่ว่าเราก็จะเห็นจากหลาย
ใช่
ๆ ธุรกิจใช่ไหมคะว่า
อืม
มันมีเรื่องของการแข่งขันที่สูงมาก แล้วมันก็ไม่ได้แปลว่า
อืม
MATAVERSE เนี่ยทุกคนจะเริ่มแบบเข้ามาถึงได้อย่างรวดเร็ว
อืม
อ่
ครับผม
แบรนด์ต่าง
า
ๆ จะมีวิธียังไงเพื่อที่จะแบบให้คนน่ะเข้ามาได้ถึงไวที่สุด
นี่ นี่จะบอกว่าคำถามที่น้องพลอยบอกว่าว่า MATAVERSE ก็สำคัญแหละ แต่การแข่งขันมันก็สูง แล้วบางคนอาจจะไม่ถนัด
ครับผม
MATAVERSE เรื่องนี้ต้องให้คุณเอมตอบ อันนี้เรียกว่าเป็นตัวแม่ด้านออฟไลน์ การส่งออกอย่างจริงจัง คุณเอมช่วยตอบคำถามนี้หน่อยค่ะ ว่าการแข่งขัน MATAVERSE มันก็สูง แล้วบางคนก็ไม่ถนัด แล้วคนที่เขาทำไม่ได้อะเขาจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรคะ
จริงๆแล้วนะคะเอ็มจะบอกก่อนว่าธุรกิจหลักของเราอะค่ะเราเป็นอ่าเป็นบริษัทรับสร้างแบรนด์จากเกาหลีนะคะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงบนโลกนี้มากมายเหลือเกินนะคะเพราะเราจะบอกว่าตลาดของ cosmetic เป็นตลาดใหญ่มากนะคะรวมถึงอาลีกรุ๊ปเนี่ยเรามีบริษัทในเครือเนี่ยค่อนข้างหลายบริษัทนะคะหนึ่งในบริษัทในเครือของเราคืออาลีช้อปปิ้งมอลล์ซึ่งจริงๆแล้วอาลีช้อปปิ้งมอลล์เนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงมาจากออฟไลน์กำลังก้าวไปสู่ออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบเหมือนกัน ดังนั้นเราจะเห็นว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะไม่ว่ายุคจะเป็นยุคสมัยไหน ทุกอย่างเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา รวมถึงบริษัทเราเองนะคะเราเราเราก็ก้าวพยายามก้าวให้ทันโลกและก้าวให้ทันยุคมาก รวมถึงมาถึงยุคนี้ยุค Metaverse ที่เรากำลังกำลังจะไปกันเนี่ยค่ะ ตลาดตอนนี้นะคะก็คือถ้าใครไม่ปรับตัวมันก็จะอยู่ไม่ได้ แต่ทุกอย่างมันต้องเป็นไฮบริด ออฟไลน์อย่างเดียวก็ไม่ได้ ออนไลน์อย่างเดียวก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องเป็นรูปผสม เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินของเราเนี่ยค่ะมันจะเกิดขึ้นเนี่ย จากการปรับตัว ของเจ้าของธุรกิจ นะคะเพราะถ้าเกิดเราไม่ปรับตัวเนี่ยอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นเราตลาดถ้าเราอาจถนัดการตลาดออนไลน์ เราก็อาจจะดิ่งไปออนไลน์ แต่ในขณะเดียวกันคนที่ไม่ไม่ถนัดออนไลน์ คุณก็ต้องเอาดีเรื่องออฟไลน์ให้แม่น แต่ในขณะเดียวกันคุณต้องยังไงเอ็มก็มองว่ามันต้องเป็นไฮบริดรวมถึงการส่งสินค้าออกไปต่างประเทศสมัยก่อนนะ ยุคก่อนๆเอ็มมองว่ามันยากเหลือเกิน การที่จะ matching อะระหว่างแบบแบรนด์ไทยหรือตลาดไทยไปหา connection ที่ต่างประเทศมันยากมาก แต่ตอนนี้ Metaverse Metaverse เนี่ยกำลังทำให้มันง่ายขึ้น มันย่อความยากมาให้เราง่ายขึ้น รวมถึงการส่งออกต่างประเทศเราอาจจะแบบมันเริ่มง่ายด้วยการแค่ใส่แว่นแล้วนะ เมื่อก่อนเราต้องขน ของเยอะแยะมากมายเลยขนสัมภาระมากมายเพื่อที่จะไปเปิดตลาดต่างประเทศ แต่ตอนนี้เอ็มมองว่าโอกาสของเรามันมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ อาจจะต้องเตรียมตัวหรือว่าค่อยๆ ปรับกันไปณตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนวันนี้โลกก็จะบีบให้คุณเปลี่ยนอยู่ดีอะค่ะ
เป็นไง ทั้งคู่เลย ถามคำถามเดียวคือครบนะฮะเหมือนเหมือนเตรียมคำถามไว้เยอะแยะมากมาย
ครบ
แล้วก็เขาตอบครบหมดแล้วอ่ะ
ตอบไปหมดแล้ว
โอ้
แต่ว่าก็มีอีกข้อหนึ่งที่สงสัย
ยังไง
คือจริงๆแล้วอะเท่าที่ฟังคือทุกทุกคนจะพูดถึงแต่ในด้านของด้านดีของ
ครับผม
ค่ะ
Metaverse เราอะมีข้อควรระวังหรือข้อแนะนำอะไรไหมเกี่ยวกับการที่เราจะเปิดเข้าไปสู่
อืม
Metaverse อย่างเต็มตัวค่ะ เพราะบางทีเราก้าวไปเนาะเราไม่รู้เลยว่าแบบมันจะดีหรือไม่ดี อันนี้ก็อาจจะเป็น guideline ให้กับคนที่กำลังสนใจในเรื่องของ Metaverse ค่ะว่ามีข้อควรระวังอะไรยังไงบ้างค่ะ
โอเค ครับผมเดี๋ยวผมลองแบ่งปันอย่างนี้กันครับจริงๆแล้วไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยนะครับเดี๋ยวผม wrap up ให้เห็นว่าก่อนที่จะไปข้อควรระวังแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเปลี่ยนยุคอีกกี่รอบสุดท้ายมันก็คือเรื่องเรื่องเดียวฮะก็คือเรื่องของคนพอพอพอว่าในเรื่องของคนมันก็คือเรื่องของ storytelling ดังนั้นครับสิ่งที่เราควรจะเป็นข้อควรระวังก็คือเราต้องเข้าใจหัวจิตหัวใจเราเองก่อนพอเราเข้าใจในฐานะที่เราเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยเราจะเริ่มเห็นสภาวะของตลาดว่าเขาตัดสินเรื่องใดถูกตัดสินเรื่องใดผิดโดยเฉพาะเรื่องของ storytelling ดังนั้นพอเรามีตัวตนสองโลกปัจจุบันเนี่ยเราไม่ต้องเป็นพูดถึงใส่แว่น เอ อาร์ วี อาร์ นะครับแค่เอาง่ายๆตัวตนในโลกความเป็นจริงกับตัวตนในโลกออนไลน์ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีภูมิคุ้มกันคุณไม่รู้แม้กระทั่งว่าวินาทีนี้คุณคิดอย่างไรคุณก็จะไหล flow ไปตามกระแสของโซเชียลมีเดียแล้วไม่ว่าจะเป็นรูปรถเพื่อนออกรถใหม่เพื่อนออกบ้านใหม่อิจฉาตาร้อนเกิดความสับสนในตัวเองแล้วก็ ทำในสิ่งที่มันเป็นทางไม่ดี หรือบางคนที่บอกว่ามีมีสตงสตังอยู่แล้ว ก็อยู่สภาวะที่เรียกว่าเศรษฐีสับสน สับสนที่ไม่รู้ว่าวันนี้ฉันจะไปถอยกระเป๋าใหม่ไปเพื่ออะไร เพื่อเพียงแค่อวดเพื่อนชาวบ้าน แต่ว่ามันเป็นโลกของ MATAVERSE อะแปลว่าอินเทอร์เน็ตมันไวขึ้น ทุกอย่างมันเร็วขึ้น แปลว่าทุกอย่างเนี่ยกิเลสความเป็นคนเนี่ยมันจะ speed ไวขึ้น มันอยู่มันก็ย้อนกลับมาเลยครับว่า เรากำลังเข้าใกล้ในสิ่งที่เรียกว่าจุดศูนย์กลาง จุดของการกลับมาเข้าใจของลมหายใจของตัวเองแค่นั้นเองว่าวินาทีนี้เราคิดอะไรอยู่ และในขณะที่เราคิดอะไรอยู่นั้น เพื่อนๆสังคมคิดอะไรอยู่ และตลาดกำลัง move ไปทางไหน และถ้าเกิดคุณเป็นนักธุรกิจแล้วแล้วก็นั่นก็คือ consumer insight เมื่อคุณรู้ว่า consumer insight คืออะไร หน้าที่ของคุณคือแสวงโอกาส และผลิตสินค้าหรือบริการมาป้อนให้กับความต้องการนั้น และนี่ฮะคือสิ่งที่เรียกว่าข้อควรระวัง แต่ในข้อควรระวังนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยู่ที่ตัวเรา
ก็ครบอีกเช่นเหมือนเดิมนะฮะ ถามใช่ไหม
ครบ ครบจริงคือยิงไปสองคำถาม
จริง
ไม่กล้าไปไหนต่อเลยเพราะว่าพอยิงไปปุ๊บยิงปุ้งกลับมาหงายท้องเลยพี่หนูหนึ่ง
เออ เนาะอ่ะ คราวนี้มาฝั่งคุณเอมค่ะนะคะ จะเห็นคุณนัทบอกว่าสุดท้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะว่าเราจะแบบ รับมือกับมันยังไง คราวนี้ในฝ้ากคุณเอมค่ะ เรามองคุณเอมเป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จที่เป็นนักธุรกิจหญิงนะคะ วันนี้ถ้าเราอยากจะบอกให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ขึ้นมาอยู่ในยุคที่กำลังจะมี MATAVERSE แล้วมีทั้งออนไลน์ด้วย แต่ก็ มีออฟไลน์ด้วย แต่ไม่เคยทำธุรกิจอะค่ะ อยากจะแนะนำเขาให้สร้างโอกาสให้ตัวเองยังไงคะ
จริง ๆ แล้วเอ็มมองว่าการเริ่มต้นทุกอย่างเนี่ยมันเกิดมาจาก inspiration นะคะ คือถ้าเรามี inspiration เนี่ยทุกอย่างมันมันก็จะออกมาเป็นวิธีการหมด แต่ถ้าเราเริ่มแรกเลยเราไม่มีนะคะ มันจะคิดอะไรไม่ออก มันก็จะเหมือนกับงานวันนี้ค่ะ คือทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นจากความฝันนะคะ คือผู้หญิงเรานะคะเอ็มมองว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เอ็มมองว่าจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง พอมี inspiration นะคะ มี mindset ที่ดีนะคะ แล้วก็มีความฝัน แล้วพอเราตั้งความฝันเสร็จเนี่ย เราจะค่อยๆเรียนรู้และหาวิธีการไปเอง จริง ๆ แล้วผู้หญิงของเรานะคะ จริงๆอ่ะ พอเวลามันอยู่เฉยๆ หรือว่าอยู่นิ่งๆ มันจะมองว่าตัวเองแลดูไร้คุณค่ามากเลย เราก็เลยจะต้องแบบเหมือนหา หาอะไรทำอะหาหาทำงานทำธุรกิจอะไรกันต่างๆ แต่กว่าเวลาเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะ ทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ คุณค่อยๆเรียนรู้ไม่ต้องบีบบังคับตัวเอง ถ้าบางอย่างมันเป็นเรื่องของจังหวะเวลา จริง ๆ เราอะเหมือนอาลีกรุ๊ปอะค่ะอาลีกรุ๊ปก็ตั้งฝันเหมือนกัน คือเราฝันว่าอีก ห้า ปีเราจะไปสู่มหาชน พอเราจะไปสู่มหาชนเราก็จะมีเป้าหมายว่า ในระหว่างขั้นตอนนี้ฉันจะต้องทำอย่างไร แต่เราจะไม่เร่งรีบ หรือว่าเร่งรัดจนแบบว่าทุกอย่างมันพังไปหมดหรือว่า fail ไประหว่างทางคือระหว่างทางเราเราสามารถเก็บเกี่ยวความสุขของเราได้ตอนนี้คือต่อให้น้องๆผู้หญิงอะค่ะตอนนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้เอ็มเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะคะ แต่พอทุกคนเริ่มกลับที่จะลุกขึ้นมาทำแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องเหมือนชัดเจนกับเป้าหมายใจเย็นๆค่อยๆทำเรียนรู้สังคม ไปก่อนนะคะไม่ใช่แบบรีบจนเกินไปเพราะว่าตัวเอ็มเองอะคือเคยผ่านจุดที่รีบแล้วมันล้มเหลวมาแล้วคือกว่าเราจะแบบ move ตัวเองออกมาอีกทีนึงมันก็ค่อนข้างใช้เวลาเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะมองว่า เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะมี mindset ที่ดีไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปยังไงเรื่อง mindset คือสำคัญมากนะคะมีปฏิสัมพันธ์กับทุกคนในสังคมที่ดีอ่ะเพราะว่าวันหนึ่งเวลาคุณจะก้าวจากอีกจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งอ่ะคุณต้องมี connection ที่ดีที่เขารักคุณเช่นเดียวกับลูกน้องทีมงานคือถ้าหัวดีอ่ะหางก็พร้อมที่จะยกคุณ เพราะถ้าหางยกคุณเมื่อไหร่อ่ะคุณจะไปไกลแค่ไหนก็ได้ ใช่
ยังไงฮะ ได้ inspiration ไหม
ได้ inspiration คือจะบอกว่าทั้งสองท่านคือท่านหนึ่งพูดในเรื่องของเชิงธุรกิจด้วยใช่ไหมอีกท่านหนึ่งพูดในส่วนของแบบความเป็นตัวตน
เออ
แต่ว่าทั้งสองหัวข้อที่พูดมาก็มีความไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
ก็คือมีแรงบันดาลใจ มีความเข้าใจในตัวเอง กล้าตามความฝัน คือไม่ว่ามันจะผิดพลาดหรือว่ามันจะเสี่ยงอะเหมือน Metaverse ที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปค่ะ เราไม่รู้เลยว่ามันจะดีหรือไม่ดีในอนาคต
ใช่ ใช
แต่อ่ย่างน้อยเราได้ลองเพราะมันคือโอกาส
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ที่มองเห็นนะคะก็คือทั้งสองท่านเป็นนักวางแผนมือฉมังอะ มีการกำหนด pattern เนอะว่าจะต้องไปยังไงเป็นอะไร เป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นเราจะให้เขาเนี่ยทั้งคุณนัทและคุณเอมเนี่ย นะก่อนที่จะจากกันว่า วิธีการการวางแผนในฉบับคุณนัทวิธีการการวางแผนในฉบับคุณเอมที่ประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะฮะ มีวิธีการคิดยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าความคิดของผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ความคิดของผู้หญิงคนหนึ่งมีวิธีการวางแผนสำหรับความสำเร็จยังไงค่ะ
โอเค
เริ่มค่ะ
ได้ครับ จริงๆคำถามนี้ครับจะเรียกว่าง่ายก็ง่าย ยากก็ยาก แต่เทคนิคที่ผมจะแบ่งปันหลังจากนี้ครับ มันคือเทคนิคที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสเรียนตอนไปอยู่ที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่สหรัฐอเมริกา แล้วผมเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปอยู่บ้านที่เป็นมหาเศรษฐีที่เขาไปเลี้ยงดูผมนะครับ แล้วก็เขาก็เป็นเจ้าของโรงงานเหล็กระดับโลกนะครับ แล้วก็ การที่เขาบ่มเพาะผมมาตลอดในช่วงเวลา สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยเขาไม่ได้สอนผมแค่เรื่องของการทำธุรกิจ แต่เขาเป็นแบบอย่างทั้งในเรื่องของชีวิตการทำงาน เปรียบเสมือนว่าเขาก็คือเหมือนเป็นพ่อคนที่สองที่เปลี่ยนชีวิตเด็กธรรมดาคนหนึ่งจากเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็พอเราได้ทุนไปเรียนนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยเรากลับมาความคิดเราเหมือนโดนล้างสมอง เขาเรียกว่า มีวิธีคิดในการโค้ชหรือเขาเรียกว่าศาสตร์เขาเรียกว่า เอ็น แอล พี แต่เราโดนกระทำโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราได้วิชานั้นมา เทคนิคที่ผมใช้ในการวางแผนธุรกิจทั้งชีวิตการงานหรืออะไรก็แล้วอย่าง มีเทคนิคง่ายๆอยู่แค่หนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือว่า วันที่เราแน่ชัด เราแค่ตั้งเป้าไปเลยครับ และให้เห็นชัดครับว่าภาพนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นเกิดเกิดเราภาพเราอยากได้อะไร ยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมฝันว่าอีก ห้า ปี ธุรกิจของเราเนี่ยจะ listed อยู่ในบริษัทมหาชน แล้วเราก็คุยกันสองคนครับว่าเราอยากได้มันจริงๆไหม แล้วทุกวันเราก็แค่ถาม confirm ก็คือว่า สิ่งนี้เราอยากได้มันจริงไหมพอเราตอบว่าเราอยากได้มันจริงใช่ไหมครับ เราก็แค่เหมือนกับว่าคุยภาพนั้นให้เป็นเรื่องสนุกไปเรื่องขมขัน ไม่ได้เครียดไม่ได้ไม่ได้แบบต้องเดี๋ยวนั้นต้องตอนนี้ทุกอย่างมันมี timing มันมีเวลาของมัน พอภาพเรามันชัดแล้วใช่ไหมครับ นี่คือ step ที่หนึ่งครับ พอภาพเราชัดว่านี่คือสิ่งที่เราอยากได้ step ที่สองครับ เราก็แค่ action ให้ไปตามภาพนั้น action เนี่ยไม่ได้ action แบบโอ้เหนื่อยลำบากไม่ใช่นะฮะเราจงวันที่เราตั้งเป้าอ่ะเราตั้งเป้าแบบไม่เครียด เราตั้งเป้าแบบมีความสุขไอ้จังหวะที่เรามีความสุขเนี่ยเขาเรียกว่า spin off spin off จากความสุขและให้ความสุขนี้มันขยาย แล้วเราก็แค่ทำอะไรเล็กๆ ที่เราพอทำได้ในปัจจุบัน แล้วแค่ไปในแนวทางนั้น แปลว่ามันทำให้เรารู้ว่าในขณะที่เราตั้งเป้า เราขอต่อ God ต่อขอต่อ universe ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะที่เราเชื่อ แต่พอเรา act action น่ะมันคือ action แบบ receiving มันคือมันคือกระทำเพื่อได้รับสิ่งนั้น มันเหมือนกับว่าเรากำลังต่อต่อรถหนึ่งคันนะครับเราเราเก็บ item แบบเก็บล้อ เก็บยาง เก็บประตู เก็บอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ไม่ได้เครียดกับมัน แล้วก็มีความสุขกับการเก็บล้อ เก็บยาง เก็บประตู พอมันถึงจังหวะที่มันแบบมันมันสุกงอมพอดีอะเราหันมาดูอ้าวถึงแล้วเหรอ อย่างเงี้ยฮะไอ้นี่คือเทคนิคในการตั้งเป้า แล้วเราก็ไม่ได้เครียดมันระหว่างทาง เพราะเรารู้แล้วว่าพอเราตั้งเป้าใหญ่เนี่ยปัญหาเนี่ยมันกระทะหน้าแน่นอน แต่เราจะมีอีกเทคนิคสุดท้ายคือว่าไอ้พอปัญหาที่มันวิ่งเข้ามาเนี่ยครับเราก็แค่เปลี่ยนจาก problem กลายมาเป็น listen ก็คือเปลี่ยนจากปัญหามาเป็นบทเรียน เราก็จะคุยกันเลยว่าคุณเอมเนี่ยเคสเนี่ยที่เขามีปัญหาลูกค้ารายนี้เนี่ยเเขาไม่โอนตังมาให้เราซีสักทีห้าล้านเขาจะผลิตดีไม่ผลิตดี เอ๊ะเขามีปัญหาอะไร พอเราพอเราคุยใน vibration หรือคลื่นความคิดที่ไม่ได้มองว่าสิ่งนั้นเป็นปัญหา แต่เรามองว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากบทเรียนนี้บ้าง เพื่อที่จะสร้างมาเป็นนโยบาย สร้างมาเป็น policy แล้วถอดบทเรียนแล้ว next เหมือนกับเราเอาปัญหามาเป็นบันได แล้วก็ next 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 พอเราอยู่ใน vibration ที่เป็นแบบนี้หรือว่าคลื่นแบบนี้ครับ มันก็เลยทำให้เป้าที่มันผ่านเนี่ยเหมือนกับมันฟินไปแล้วตั้งแต่ตอนเราตั้งเป้า เพราะที่เหลือมันคือทางผ่านทั้งหมดเลย อย่างเงี้ยครับ นี่คือเทคนิคในการตั้งเป้าตลอดตั้งแต่การเรียนการทำงาน คว้า scholarship นู่นนี่นั่นไปเรียนตรงนั้นไปเรียนตรงนู้นได้ทุนเรียน เอ แบค สี่ปี อย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ผมโดน train มาตลอด แล้วก็ได้มีโอกาสเจอกัน แล้วเราก็เป้าหมายชัดเจนเหมือนกันครับ
ค่ะ ส่วนคุณเอมอะคะ
ส่วนตัวเอ็มเองเลยสั้นๆเลยนะคะเพราะว่าคุณนัทพูดไปหมดแล้ว
ค่ะ
จริงๆตัวเอ็มเองคือต้องเอ็มมี role model ที่ชัดเจนก่อนเลย ว่าเอ็มอยากจะไปจุดนั้นน่ะคือใครคือแบบไอดอลของเรา พอเรารู้ว่าไอดอลของเราคือใครอะอย่างสมมุติว่าณตอนนี้คือเป้าหมายของเราคือมหาชน สิ่งที่เรามองคือพี่แอน เจ เค เอ็น เราก็ต้องแกะร่องรอยพี่แอน เจ เค เอ็น ว่าโอ้โหเขาพี่แอนเป็นแบบเป็นแรงบันดาลใจคือที่ที่ที่เอ็มแบบรู้สึกว่าโหเอ็มก็ยัง proud ในตัวพี่แอนเลยนะ แล้วเราก็มาดูว่าเอ๊ะจุดเริ่มต้นแต่ละ step อะมันไม่ได้ไปได้ง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นเรากลับมาย้อนมองตัวเราว่าเอ๊ะธุรกิจเราตรงมันต้องวางแผนไปกี่ step มันถึงจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้ แต่ในระหว่างทางเอ็มก็ต้องยอมรับอยู่แล้วว่า ถ้าเราจะไปจุดที่มันใหญ่ขนาดนั้นนะปัญหามันต้องมีแรงปะทะมันต้องเยอะแน่นอน เราก็มาคุยกับตัวเองว่าเราพร้อมไหมที่จะเจอกับปัญหาที่มันใหญ่อย่างนั้น แล้วเราเรารับไหวไหม ถ้าเทียบกับตัวเราตัวเราเล็กนิดเดียวเองเป็นผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวเอง แต่เอ็มเชื่อว่าคือถ้าเป้าหมายเราชัด role model เราชัด ไอดอลเราชัด แล้วเราย้อนกลับมาถอยมาที่ตัวเอง มาตั้ง step ว่าฉันจะต้องไปยังไงหนึ่งสองสามสี่เอาให้ชัด แล้วในทุกๆวันนะคะเรายังไม่ต้องมองภาพอนาคตแบบ วันนี้ไม่ทำอะไรเลยทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะเอ็มเชื่อว่าถ้าเหตุดีผลดีเองแค่นั้นเอง อันนี้คือสิ่งที่เอ็มเป็นอยู่ แล้วมันก็มาถึงวันนี้
เนี่ยเป็นไง
หันมาทีไรนี่คือแบบรู้สึก
นั่งฟังเพลินเนาะ
รู้สึกอึ้ง
ครบ
แล้วมันก็ได้แบบไอเดียเยอะมากๆจากการที่นั่งฟังตรงนี้
นะฮะ ใช่ ใช่ค่ะ
คือจริงๆมันก็สะท้อนกลับมาที่พวกเราเหล่านักเรียนปโท
อ่าฮะ ถูก
ที่บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกปัญหาจะเยอะมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องค่อยๆเดินไปทีละนิดทีละนิดเจอก็แก้เอา
ใช่
แต่ท้ายที่สุดคือเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจบเราอยากอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอ่ะมันก็ต้องได้ในสักวันหนึ่ง
ใช่ อืม ใช่ แล้วก็ฟังแล้วรู้สึกเลยว่าทั้งคุณเอมและคุณนัทเนี่ยจะต้องตั้งสติในการแก้ปัญหาด้วยเนาะแล้วก็ยอมรับก่อนว่าปัญหามันมีในทุกปัญหามันมาพร้อมโอกาส แล้วโอกาสมันก็สร้างปัญหา ดังนั้นถ้าเราเคลียร์กับปัญหานั้นได้อะเราก็จะคว้าโอกาสนั้นได้นะคะ
ใช่
วันนี้ขอขอบคุณคุณนัทแล้วก็คุณเอมมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นคำถามแค่ไม่กี่ข้อ
แต่ตอบได้ยาวมากละเอียด
เชิญครับเชิญครับ
ฉันเหมือนฉันกำลังทำทีสิทธ์ยังไงก็ไม่รู้
มาก